สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธีรพรสุขเสมอใจ เป็นบุตรสาวของคุณลุงสาธรโสรัตน์ประสบสันติค่ะ ซึ่งเป็นคนพวนหาดบ้านหาดเสี้ยว โดยกำเนิด คุณพ่อสาธรเป็นผู้ก่อตั้งสาธรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำเมื่อปีพ.ศ. 2532 ซึ่ง พิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำบ้านหาดเสี้ยวนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนของบุคคลทั่วไป นักเรียนนักศึกษา แล้วก็จะมีจก9ลายของชาวไทยพวน ไว้แสดงโชว์ข้างในภายในนี้ด้วยค่ะ จก9ลายของชาวไทยพวนจะมีลายเครือน้อย เครือกลาง เครือใหญ่ มน16 12หน่วยตัด น้ำอ่าง2ท้อง 8 ขอ 4 ขอ ค่ะ ซึ่งคุณพ่อจะรวบรวมไว้ข้างในพิพิธภัณฑ์นี้
ผมตั้งว่าพิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าบ้านหาดเสี้ยว อาจารย์นครพงษ์น้อยไรไม่ฟ้าหลวงว่าสะทอนชื่อพิพิธภัณฑ์มึงนะกูว่าเปลี่ยนใหม่เถอะว่ะ กูอ่านแล้วมันนึกถึงผ้าขี้ริ้วพิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าบ้านหาดเสี้ยว อ่านแล้วมันนึกถึงผ้าขี้ริ้วแล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรอาจารย์อ่ะก็มึงได้สิ้นทองมาจากเมืองเชียงตุงเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำ เข้าท่าดีขอโทษคนจกไม่ได้มา78แล้วลอกตา ฮะใส่แว่นดำอยู่ฮะหลังบ้านนี้ก็กินไป4รุ่นแล้ว เผากันไปเกลี้ยงแล้วยังเหลือรุ่นที่5กำลังนั่งนอนรอเผา <laughs> มันก็ไปอย่างเงี้ย ตู้นี้เรียกจก9ลายหมายถึงว่าผืนละ1ลาย ตู้นี้มี9ผืนคือ9ลาย สิ้นลายเครือใหญ่ลายเครือน้อยลาย8ขอ ลาย8ขออีตัวนี้เรียกนกแถว อยู่กันในกล่อมในแถวหรือไปกันไปแถวเป็นแนว ตัวนี้เรียกนกหมู่ อยู่กันเป็นหมู่เป็นพวกหรือไปกันเป็นหมู่เป็นพวก ตัวนี้เรียกนกคู่เห็นไหม ยืนคู่กันนี่หันหน้าเข้าหากันเขาเรียกปองดองสามัคคีหันหน้าคุยกัน